Goodtime Interview.
ยา
มาแล้วครับตอนนี้โอ้โหเมื่อกี้มีแอบเสียงแบบหลุดๆมานิดนึงเนาะยังไม่ทันเกริ่นๆเลยคือความสนุกสนานในห้องจัดตอนนี้นี่เต็มเปี่ยมเลยนะฮะต้องบอกว่าในช่วง Goodtime Interview ของเรานะครับวันนี้แฟนๆละครช่อง 7 HD เนี่ยก็จะได้พบกับความสนุกและก็เรื่องราวสุดเข้มข้นในละครแนวดราม่าลึกลับนะครับเรื่องเคหาสน์นางคอยนะเรื่องนี้ผลิตโดยบริษัทมุมใหม่จำกัดนะครับที่มาลงจอแล้วก็สร้างความสนุกให้กับแฟนๆได้ดูกันในตอนแรกเมื่อวันจันทร์ที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมานะและวันนี้พิเศษสุดๆนะครับเพราะว่านักแสดงนำนะจะมาอยู่กับเรามาพูดคุยกับเราแบบสดๆขอต้อนรับนะครับบูมกิตก้องพิ้งค์พลอยปภาวดีโอรัตทีและแบมแบมณัฐสมนนะครับเข้าสู่ Good Time Radio ลุกไปไหนครับผม
ปรบมือต้อนรับอย่างเป็นทางการครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
บูมมาทีนะครับเราก็แอบเสียวๆเก้าอี้ดีเจของเรานิดนึงนะครับผม
กลัวเก้าอี้หัก
ไม่ใช่เพราะคนนี้นี่มากความสามารถเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งพิธีกรได้หมดเลยก่อนอื่นเดี๋ยวขอต้อนรับทั้ง4ท่านนะครับแล้วก็ทักทายคุณผู้ฟังของเรากรุงเทพเชียงใหม่สงขลาอุบลราชธานีแล้วก็ทางออนไลน์ทั่วโลกทางกล้องเลยครับอาหารไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมดีเจบูมนะครับผม
โอ้ยขนลุกเลย <laughs> ดีเจบูมอ่ะ
ถ้าดีเจแบงค์ลาบอกผมนะครับ
ครับผม8โมงเช้าถึง10โมงน่าจะว่างอยู่ครับตอนนี้ ครับผมอ่ะท่านต่อไปเชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ
ครับผม ตบมือต้อนรับ
ช็อตอะไรมา
มนค่ะ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับโอรัตทีครับ
คร
ครับผัมวันนี้ทั้ง4ท่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นนักแสดงนำที่มีบทบาทเข้มข้นในละครเรื่องนี้ด้วยจริงๆละครเนี่ยออกอากาศให้ได้ติดตามกันมา2ตอนแล้ว
บ ครับ
เนาะเรื่องเคหาสน์นางคอยนะครับเรียกว่าตอนนี้นี่ก็ทั้ง feedback กระแสโซเชียลต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยเขาคอมเมนต์หรือว่ามี feedback ยังไงกันบ้าง ถามบูมหน่อยดีกว่าดีเจบูมครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับนี่
เสียงเราเป็นไร
เสียงเขาได้อยู่นะ
ผมเห็นดีเจแบงค์เขาชอบดึงเสียงเวลาแบบว่าเวลาจัดรายการเนี่ยผมฟังทุกวันใช่8
อ๋อเสียงสอง
โมงเช้าใช่ไหม
ครับ8 โมงเช้า
ใช่ ถึง10 โมง ต่อไปถ้าเป็นบูมก็ไม่ต้องตกใจนะฮะท่านผู้ฟังทุกท่าน
<laughs>
ครับผมก็ จริงๆช่วงตอนแรกเนี่ยก็ยังมีคนยังไม่ลืมภาพลานนาเนาะก็ยังจะไปยุบอกว่าให้น้องให้คุณกุ้งเนี่ยหนีไปเพราะว่าติด
หนีไป
character บูมมาจากเรื่องเข็มซ่อนปลายอะไรเงี้ยก็ขอบคุณแฟนๆละครละกันที่ติดตาม
ครับผม
ผลงานของผมมาตลอดเลยแล้วก็ติดตามละครของช่อง 7 HD แต่พอได้มาตอนที่2แบบว่าได้เริ่มมีฉากกุ๊กกิ๊กกันก็เริ่มมี feedback ว่าแบบก็น่ารักดีเป็นเคมีใหม่อะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจกันครับ
ครับผมแล้วทั้งสองท่านเป็นยังไงบ้างด้านหลังเรา feedback ของเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับผม เปิดมา2ตอนนะครับก็สอนกุ้งดีกว่าใช่ไหมต่อยมวยแม่ไม้มวยไทยแล้วก็เราก็สังเกตเห็นว่า
ต่อยมวย
น้องก็จะโดนเยอะในเรื่องของแบบว่าความเหวี่ยงวีนอะไรอย่างนี้แต่คนก็จะสะใจว่าเวลาแบบจุ่มกับกั๊กเพื่อนไปช็อต feel น้องเขา
อืม
ครับผม
ใช่คือช็อตทุกคนช็อต feel บทหนูอ่ะก็จะแบบ
เออ ทั้งน้องนิต้าอีกปะไหมสุหรี
ใช่ น้องสาวก็จะเป็นแบบ เหมือนไม่มีใครอยากอยู่ด้วยเท่าไหร่เป็นใช่
ชอบช็อต feel คุณหนูขี้เหวี่ยงนี้
ใช
เออ
่
ทุกคนตกใจเราออกมาในลุคนี้
ใช่ค่ะ
ครับผมมาพูดถึง แนวทางของละครกันหน่อยเขาบอกว่าเป็นดราม่าลึกลับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะเอ๊ะ
ครับ
แนวดราม่าลึกลับนี่เกี่ยวกับผีหรือเปล่าหรือเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่าเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
เป็นไงคะน้องพิ้งค์พลอยฮะผี
ค่ะ <laughs>
พิ้งค์พลอยขำอย่างเดียวเลย
หนู
มายังไงเอ่ย
เป็นสาย support ค่ะ
ครับผม
อ่า
ใช่ก็ละครของเราคือจริงๆแล้วเราไม่ได้แบบเป็นหนังผีแบบซัดที่เดียวเลยค่ะแต่ว่าจะมีแบบเน้นแบบเรื่องการลึกลับ
ครับ อือหือ
มากกว่าแต่ว่าจะมีตัวผีอะค่ะเป็นตัวแบบช่วยดำเนินเรื่องแต่ว่าเขาเรียกว่าไงอะ โดยหลักจริงๆแล้วเป็นแบบแนวลึกลับโกธิกมากกว่า
เป็นลึกลับโกธิกเนาะ
ใช่
เราว่ามันเน้นสอบ
ใช่
ใช่
สืบสวนสอบสวนเนาะหาความ
สืบสวนใช่ค่ะ
คือสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยคือมัน
จริง
ใช่
ไม่ใช่ผีน่ากลัว
ครับ
อย่างเดียวใช่
อย่างเดียวเพราะว่ามันยังมีพระเอกที่น่ารักอีกอย่างเงี้ยมัน
อ๋อ
ใช่เหรอแค่พระเอกเหรอที่น่ารัก
ก็เลยทำให้แบบว่า ใช่ใช่ครับ
ด้าน
ก็เลยทำให้ครบรถ
หลังแย้ง
เออ
<laughs> ข้ามไปเลยนะ
เออ นะ
อ่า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 
และสำหรับเรื่องนี้ถามโอ๊ตหน่อยว่า
ครับ
เรื่องนี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะดูช่วงตอนแรกๆแล้วยังสับสนนิดนึง
อือฮึ
เราต้องติดตามอะไรยังไงบ้างมันจะคลายปมไปถึงขนาดไหน
ก็จริงๆแล้ว ผมว่าตัวกุ้งเองอ่ะเขาอยู่ในเคหาสน์เนี่ยเขาจะค่อยๆเจอความจริงอะไรบางอย่างในเคหาสน์ไปเรื่อยๆแล้วก็เลยรู้สึกว่าคุณผู้ชมเนี่ยควรที่จะดูไปเรื่อยๆทุกตอนเพราะว่าในแต่ละตอนเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ
ครับ
อะไรก็ตามแต่ที่มันอยู่หลังเคหาสน์อย่างเงี้ยเหมือนหินมันเริ่มแตกออกเรื่อยๆเรื่อยๆให้เราเห็นความจริงที่มันอยู่ข้างในนี่เป็นไงไม่ใช่แค่สุนทรบูมอย่างเดียว
อือฮึ
โดยมีสักทัศน์เป็นผู้ช่วย
และจุ่ม
นารี
จุ่มกัก
หนูว่าป่วนอย่างเดียวเลยมันงานเนี้ยมันยากอ่ะเพราะว่าคุณหนูพินารีเลย
จริงๆแล้วคือพินารีเขาช่วยกุ้งทุก EP เลย
เออ
เออ
หลอกให้เขาไปใส่ชุดแม่เขา เอาไงจะเอาไง
นี่
นี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
ตอนไลฟ์สดอะเห็นนะทุกคนแบบว่าเอ้าเป็นคนดีแล้วเหรอทำไม
เป็นคนดีนี่
เออ
ไม่ถึง 5 วิ
ใจดีจัง
แป๊บเดียวเท่านั้น
มีแป๊บนึง
เออ
นี่ไม่หลอกให้เขาใส่ชุดนี่เห็นนะทุกคนแบบผิวกันใหญ่เลย
เออ
กลับตัวแทบไม่ทัน
อ่ะเดี๋ยวคนฟังหลายๆคนเขาจะแบบสับสนว่าเอ๊ะอะไรยังไงมาขยี้กันหน่อยดีกว่าเรื่องของ
ครับ
character ของแต่ละคน
อืม
ว่าเรารับบทเป็นใครแล้วก็ character ของตัวของเราเป็นยังไงบ้างเริ่มจากบูมก่อนเลย
ของบูมก็รับบทเป็นสักทัศน์ครับเป็นทนายความซึ่งคุณพ่อของบูมเนี่ยก็เดิมก็เป็นทนายความประจำตระกูลของเคหาสน์นางคอยแห่งนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วเราก็มีโอกาสก็ได้รู้จักคุกคีกับคนในบ้านแล้วก็เข้ามาแล้วก็มาเจอกับคุณกุ้งที่เข้ามาทำงานในเคหาสน์หลังนี้ครับผม
ครับ ครับผมกุ้งก็คือพิ้งค์พลอย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วของเราเป็นยังไงเอ่ย
หนูเอง หนูเป็นเด็กสาวค่ะปีหนึ่งเจอ
ใช้
เรียน
ใสๆ
คำว่าหนู
มหาลัย
เฟรชชี่
เป็นเด็กสาว
ใช่ค่ะเด็กสาวแบบ freshie freshie แล้วทีนี้
อ่า
อืม
เราแบบว่ามาจะมาปลดหนี้ให้คุณแม่ค่ะก็เลยแบบมาหางานทำ
ครับ
ครับ
แล้วเราก็ไปเห็นโปสเตอร์นะคะว่าเคหานางคอยเนี่ยแบบว่าอุ้ยเงินดีมากเลยก็เลยมาเนี่ยแหละค่ะมา
อืม
อืมก็เลยมาทำงานในเคหาสน์นี้
ปลดหนี้ให้คุณแม่ ใช่เราก็ได้มาเจอนี่ค่ะกับคุณสกทัศน์เป็นเหมือนพรหมลิขิตบังเอิญ
นี่และคุณสัตว์กระทะนั่นก็คือ
ผม
จุ่มครับ
อะไร
ทำไมอ่ะก็ต้องช็อตหน่อยดิ
นี่แล้วก็มีเพื่อนจุ่มมา
คือเพื่อน
เขาเองใช่
ด้วย
ผมเป็น
เออ
เพื่อนของน้องกุ้ง
เป็นเพื่อน
ใช่ค่ะ
อือฮึ
แล้วเราก็มาอยู่ที่ใต้ด้วยกันเนาะเพราะมาเขามาทำงานเราก็มา support เขา
ครับ
อืม
แล้วเลยมาทำงานที่บ้านของคุณสังฆทานใช่ไหม
สัก
วันแรกเขาเรียกคุณว่าสังฆทานกันทั้งนั้นเลย
ราชมังคลา
สัก สังฆทาน
เออ
สักกพัดอะไรกันเต็มไปหมดเลย
เออเยอะแยะไปหมดเลย
เออ
เต็มไปหมด
พระเอกเราโดนเปลี่ยนชื่อแล้วตอนนี้
ใช่
ใช่ครับขนาดผมบอกราชมันคาเขายังราช
ใช่
ราชมังคลา
มังคลาเลยผมจะไป
นี่อย่าว่า
เตะบอลกันได้ไง
แต่คนดูขนาดตอนคุณเล่นละครเอง
ผมยังลืม
ชื่อคุณยังเรียกผิดต้องเยอะแยะเลย
งงเลย
เออ
หนู
ครับ
แล้วหนูยังไง
หนูเป็นหนึ่งในเจ้าของเคหาสน์
แบมแบมเป็นเจ้าของเคหาสน์เลย
เป็นแบบสาวขี้วีนขี้
ขี้เหวี่ยง
พี่วีน
พี่วี
ขี้เหวียง
เหวี่ยงกวีแล้วกันเรารวม
วีน
ขี้
ให้
รวมกัน
เหวียงขี้วี
ได้ศัพท์ใหม่อีกแล้ววันนี้
น นั่นแหละแล้วเราก็จะแบบคอยแกล้งกุ้งแต่ว่าในความที่แกล้งก็ยัง
อือหือ
เรามีเหตุผล
มีความใช่มีเหตุผลเราก็ช่วยเขาไปด้วยแต่
อ่า
เหตุผลที่แกล้งเพราะอะไรเหตุผลที่แกล้งเขาที่ไม่อยากให้เขาอยู่ที่บ้านหลังนี้เพราะอะไร
ว่าเขาไม่รู้ไง พี่เจ้าชู้ไง
เอ้ยเฮ้ยอันนี้หมายถึงใครหมายถึงสักกทัศน์หรือหมายถึง
อ้าย
คือ
กิจกล้อง
<coughs> อะไรอะโอ๊ตไม่อะไร
เอาโทษทีโทษต่อ
คือคุณพ่อคุณแม่เขาอยากให้น้องพินนี่เนี่ยแต่งงาน
ครับ
กับเรา
อืม
แล้วพอคุณกุ้งเข้ามาในเคหาสน์ก็โอ้โหมองตามันวาวขนาดนั้นเขาก็เหมือน
อ่า เราก็ไปหลงรักเขา
ใช่ใช่จริงๆเรารักกันแต่อันนี้เหมือนโดนพ่อแม่บังคับอะไรประมาณนี้เขาก็เลยทำทุกวิถีทางโดยที่มีคุณพ่อ
อืม
กับคุณแม่นะคอยแบบ
spoil ใช่
อืม
ก็เลยเขาก็เลยไม่ชอบคนนี้จะทำให้คนนี้ออกไปจากบ้านให้ได้
อ๋อแสดงว่าอย่างนี้แบมแบมก็เป็นตัวร้ายไหม
ใช่
โนแต่จริงๆเขามีเหตุผลไงที่บอกไปว่าทำไมเขาถึงจะไล่นี่ไป
อ๋อ
บอกอยู่ว่าเราช่วยเขาทุกวิธีเลย
คุณผู้ชมจะได้ไปดูว่าเพราะอะไร
ใช่
แต่เดี๋ยว
ไม่
เออ
ต้องเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมารอลุ้น
ได้แค่เวียงเดียว
เราดู
ว่าเขาร้ายจริงหรือเปล่าหรือว่ามีเหตุผลอะไรใช่ครับ
อือหือ ครับและสำหรับละครเรื่องนี้เนี่ยดราม่าลึกลับแบบมีการย้อนยุคนิดๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ความยากง่ายของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างใน character ครั้งนี้มีการรู้สึกแบบว่าเกรงๆอะไรกันไหมเพราะมันต้องย้อนยุคด้วย
ยาก ยากตรงที่หน้าตาเรามันค่อนข้างอินเตอร์สมัยใหม่ใช่แล้วมันต้องมากดให้มันแบบว่า
นั่นนั่น
แต่โอ๊ตง่ายเลยนี่ใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรเลย
เนี่ยเอาจริงป่ะผมพยายามไม่พูดอะไรต่อนะเพราะผมรู้ว่าไอ้มุกเนี้ยมันชงมามันจะมาทางไหนต่อ
อืม
เนี่ยเห็นปะ
มันเป็นล็อกของมันอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ
เออใช่
แบบมาต้องมาแน่นอน
มันจับตับได้เออ
จริงๆก็เป็นเรื่องของ เสื้อผ้าหน้าผมก็ทางทีมงานก็เซ็ตก็จัดไปแล้วแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดมากกว่าที่จะต้องให้ชัดให้
อืม
แล้วก็
มันจะมีคำที่แบบโบราณนิดนึงอะไรอย่างงี้ย้อนยุคนิดนึงไหม
คือผมว่าเอาจริงๆนะเรื่องนี้ผมว่าคำพูดส่วนหนึ่งแต่หลักๆเลย location
อืม
อืม
ด้วย
คือเรารู้สึกว่าเวลาเราถ่ายเนี่ย ในรถหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นตึกใหม่ๆไม่ค่อยได้แ
อืม
ใช่
ล้วเวลาเราถ่ายผมว่า
ใช่ครับ
location เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ก็แบบหนักเหมือนกันเวลาเราถ่ายเรื่องนี้กัน
อือฮึแล้วบทพูดของแต่ละคน character ในการที่ต้องพูดย้อนยุคเนี่ยมันยากไหมสำหรับเรา
ชื่อคุณไงชื่อพ่อชื่อแม่ชื่ออะไรที่
โอ้โห คือมันไม่ถึงขั้นกับว่า
ย้อนมากเกินไปใช่ไหมอา
ขนาดนั้นแต่ว่าแค่ทุกอย่างมันต้องชัดอย่างเช่นถามว่า ถ้าละครทุกวันนี้สมมุติเจอนางเอกแล้วเห็นเขาร้องไห้เฮ้ยเธอเป็นไรอ่ะ
อืม
อืม
แต่อันนี้ก็คือเป็นอะไร
อ๋อ
หรอครับอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าก็คือให้มันครบ
อา
ควบกล้ำ
ให้มันชัดประมาณ
ใช่
อือฮึ
นี้คำควบกล้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ต้องมีฝึกมีซ้อมมีอะไรอ่านบทหลายรอบอะไรงี้ไหม
ฝึกแล้วแต่ลิ้นมันดื้อก็ทะเลาะกับลิ้นตัวเองทุกวันใช่
เวลาเราถ่ายกัน
กัดลิ้นตัวเองเลยนะ
ใช่ครับผมแบบ <laughs> ลิ้นมันไม่สามัคคี
เวลาถ่ายกัน คุยสักประโยคนึงแล้วเราต้องเรียกชื่อทุกคนอย่างเงี้ยเนาะคุณสัก
ใช่โอ้
นี่
ทัศน์ครับคุณประไหมสุ
ผมหนัก
เรา
รีครับ
บอกไอ้นั้นดิ
ชื่อเหรอผม
เอออะไรหม่อมอะไรนะดุดดวง
สักกทัศน์น้อง
นี่คุณ
ลูกพี่ลูกน้องชื่อประไหมสุรี
อ่ะแล้ว
เออ
แล้วก็เพื่อนแม่เพื่อน
ก็พี่ ยงมาปลอมเป็นท่านชายพิสถาน
พิสถาน พิสถานเยาวภาคแม่ชื่อหม่อมกุดันดวง
อา
ดวง
โอ้โฮ
พ่อโอ้โห
ใช่และที่ตลกกว่าคือพี่บูมเนี่ยเขาชอบพูดเล่นแซวนะไอพิสดารไอพิสดารอะไรเงี้ยปรากฏว่าเวลาถ่ายก็พูดพิสดารจริงๆไม่พูดพิสถาน
อืม เออก็เลยเอาชื่อนั้นไปเพราะว่าคนสมัยก่อน
วางยาตัวเอง
เวลาเขาเรียกกันเนี่ยเขาจะใช้เป็นแบบชื่อจริงและชื่อจริงสมัยก่อนก็คือแบบสละสลวยอะว่า
ใช่ครับ
ใช่
ง่ายๆจะพูดยาก
ใช่ครับผม
ใช่
เนาะอาจจะต้องซ้อมกันสักหน่อยนะครับแล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวของความรักกันหน่อยดีกว่านะครับความรักในเรื่องนี้มีอะไรต้องติดตามกันบ้างคู่ไหนกันบ้างเอ่ย แน่นอนแล้วตรงนี้เหมือนรักสามเศร้า
อืม
ใช่ครับใช่ครับอันนี้น่าติดตามอยู่แล้วเพราะว่า
ใช่
อืม
มันเหมือนก็มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทำไมสองคนนี้ถึงไม่ถูกกันแล้วก็
ไม่ถูกกัน
มันก็เป็นเส้นเรื่องไปกับการตามหาความจริงนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ก็มีนี่เขาก็มีความรักนะคนนี้
อาอย่างโอ๊ตอย่างเงี้ยเราไปแอบรักนางเอกไหมหรือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีคู่อื่นเลย
ใช่
คือจริงๆแล้วตอนเราอ่านนะเราก็คิดว่าแอบรักอะไรเงี้ยเนาะแต่จริงๆ
รักอืม
อืม
แล้วสุดท้ายแล้วพอบทมันมาทั้งหมดแล้วเราก็รู้สึกว่ามันคือความรักแบบเพื่อนอะหมาย
ใช่
ครับ
ถึงว่าเราสนิทกันมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบังเอิญว่าเราก็มาเจอเขา
อืม อือฮึ
ครับ
ที่เคหาสน์นี้ด้วยมันก็
อย่า spoil หมดอย่า spoil หมดนะ
อ๋อโอเค
หนูอยากขอแก้ข่าวตอนแรกที่แบบว่าทุกคนแบบว่าเอ้ยทำไมสองคนนี้แบบว่าเจอกันแล้วแบบว่ารักกันเร็ว
อา
ปิงปังเลย
อือฮึ
ใช่แต่จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนดูไปเรื่อยว่าจริงๆ
อาจจะเข้าใจ
เพราะอะไรทำไมถึงรู้สึกถูกชะตาใช่มันมีที่มา
อาจจะเข้าใจว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงแบบคลิกกันใช่ค่ะ อยากให้รอดู
อ๋อ
ที่ไปเพราะว่าตอนนี้
ใช่
คือโอเคในฐานะที่เราเป็นนักแสดงแล้วเราก็ดูด้วยเราก็รู้สึกว่าทำไมเพิ่งเจอกันแล้วทำไมเราถึงลุก
ใช่
เออ
เร็วขนาดนี้แต่เดี๋ยวมันจะมีคำอธิบายว่าเพราะ
ใช่ค่ะ ว่าทำไมเขา
อ๋อ
อะไรใช่
ถึงแบบ
ต้องค่อยๆ
รักกัน
ครับผม
คลายปมกันไปทีละนิด
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวพอตอนท้ายก็ทุกคนจะเข้าใจอ๋อทำไมเขาถึงแบบ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เจอแล้วแล้วรู้สึกคลิกกันง่ายแล้วก็ทำไมเราถึงชอบแล้วก็ไม่ละสายตาจากเขาเลยถึงไม่มองใครอื่นเลย
อืม อาจจะเป็นชาติที่แล้วหรือเปล่า
เออบอกไม่ได้
ต้องรอดูครับผม
ต้องไปติดตามต้องไปติดตามแต่ความสนุกของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่นักแสดงจากรุ่นเดียวกันเ
<laughs>
ครับ
พราะว่าเรายังได้ไปเจอรุ่นใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
นะแต่ละคนนะครับอย่างพี่อ้อนเกวลินคนนี้ก็หวนคืนวงการ15ปี
ครับ ครับ
นะพี่พีททองเจือ
ครับ
พี่แมนสุภกิจนะครับพี่ปูมันธนาพี่ตุ๊กชนกวนันท์นะครับแต่ละคนเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกับแต่ละคนที่ยอดฝีมือขนาดนี้
นี่เลยครับโอ๊ตพี่โอ๊ตพูดถึงเลย
ครับผม พี่บูม มีความในใจนะครับถึงพี่ๆทุกคนนะครับ ผมบอกได้เลยว่าพี่ๆทุกคนน่ารักมาก enjoy คือเวลาเขาอยู่ในกองอย่างเงี้ย ผมว่า พอหลายๆซีนเราต้องเข้ากับรุ่นใหญ่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนหลายๆคนเนี่ยมันมีความแบบ
ครับครับ
เกรงไหม
ป่วนด้วย
โอ้เก่งครับ
ไม่นะผมอาจจะเคยเจอพี่ปูมาแล้วแบบอะไรเงี้ยหลายๆหลายๆท่านเนี่ยเราเคยร่วมงานมาแล้วเราก็เลยอาจจะไม่เกรงมากแต่ว่าผมว่าทุกกองแหละเวลานักแสดงมันเยอะในซีนหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะมีความวุ่นวายบางอย่างเช่นเดี๋ยวรับนู่นรับนี่แล้วหลายๆหลายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องนี้
ครับ
ทุกครั้งที่ถ่ายในบ้านหรือเคหาสน์ตัวละครอย่างต่ำคือ4 5 6ขึ้นไป
โอ้โห
มันก็จะมีความแบบนิดนึงอะไรเงี้ยเวลาถ่ายประมาณนั้นครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับผมและแต่ละคนมีการร่วมงานและสนุกสนานยังไงกับรุ่นพี่บ้างในบรรยากาศในกองถ่าย
สำหรับบูมนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้ร่วมงานกับ
ดูจริงจังมากเลยครับภาคนี้บูมดูจริงจังเลย
ใช่
คุณพุทธ
ผมเป็นคนจริงจังอยู่แล้วครับ
เออจริงจังและจริงใจ
อยู่ดีๆ
นี่ถ้าวีเจแบงค์อยู่เขาจะถามว่าจอมแก่นใช่ไหมแม่ <laughs> เห็นไหมยังยื่นหน้ามาเล่นเลย
แบงค์ยังไม่กลับนะแบงค์ยังอยู่นะ
<laughs> ก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นเกียรติกับเรามากเพราะว่าพี่อ้อนเนี่ยก็คือหวนกลับมาเล่นในรอบ
15 ปี
15 ปีแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เหมือนแบบว่าจะไปเล่นเป็นเรื่องสุดท้ายที่แบบเต็มตัวแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ต้องตั้งใจอ่ะเพราะว่าพี่เขากลับมาเราก็ต้องทุ่มเทเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็แบบพี่พีทพี่แมนพี่ปูพี่ตุ๊กก็คือเราดูละครพี่ๆเขาตั้งแต่เด็กพอแบบได้มาร่วมงานมันก็เหมือนแบบเด็กคนนึงได้มาเจอดาราเนาะเราก็แบบเฮ้ยตื่นเต้นแล้วก็
เนาะ
แอบดู skill ของพี่ๆเขาอะไรเงี้ยแบบ
ได้วิชามาด้วย
ใช่เอาวิชามาแบบแอบซึมซับอะไรมาอย่างเงี้ย
ครับผมอย่างแบมแบมเป็นยังไงบ้างได้เจอยอดฝีมือทั้งหลาย
ค่ะส่วนใหญ่ของหนูเนี่ยก็จะเข้ากับคุณแม่ก็คือพี่ปูมัณฑนาบ่อยแบบบ่อยมากๆก็จะเป็นสองแม่ลูกที่แบบ
วิดวีด
ใช่ค่อนข้างนิสัยเหมือนกันแล้วหนูก็รู้สึกว่า หนูเพิ่งเคยเล่นบทที่เป็นอย่างนี้แล้วมันก็ค่อนข้างแบบ ชัดเจนมากว่าแบบบทตัวบทพี่ปูก็แบบช่วยตลอดค่ะ
ได้ skill มาจากพี่ปูไหมในการแบบเล่นเรียกว่าเล่นร้ายแล้วกันเนาะ
ใช่ก็ได้ค่ะเรียกว่าหนูว่าได้จากทุกคนเลยมากกว่าเพราะว่าหนูก็เพิ่งเจอพี่ๆทุกคนแบบเป็นเรื่องแรกค่ะ
ครับผมแล้วมาพูดถึงอันนี้หน่อยดีกว่าข้อคิด
ครับ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ๊ะเรื่องนี้นอกจากความสนุกแล้วเราจะได้อะไรกลับไปบ้าง อืม อ่ะมาที่พิ้งค์พลอยเลยกำลังนั่งคิดแบบน่าเครียดเลย
อัน
แสดงว่าต้องมีข้อมูลที่ดี
นี่ทางการแน่นอนไปหนู
แน่นอนหนูคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะอันนี้แบบเห็นชัดมากเลยกับในละครถึงแม้ว่ามันจะช้าหน่อยแต่ว่าคิดว่าเวรกรรมมันตามทันแล้วก็ส่งผลแบบแน่นอนนะคะ
อือหือ โอ้โห
ครับผม
พูดอย่างนี้เอาบูมรับทันทีเลยนะแสดงว่า
ใช่ใช่ครับ
เราแอบเป็นคนแบบโดนผลกรรมนั้นหรือเปล่า
ผลกรรมดี
อ๋อกรรมดี
ทำดี
เออ
ใช่ก็หลักๆหลักๆก็ประมาณนี้แล้วก็มันก็ยังสอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องของ
ครอบครัว
ครอบครัวเรื่องของความรักของเพื่อนของอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ขนาดเราเล่นไปถ่ายไปเราก็รู้สึกว่ามันสนุกมันลึกลับแหละมันก็ไม่ได้แค่สนุกอย่างเดียวอ่ะ
อืม
มันมีข้อคิดแทบจะทุกๆฉากทุกๆตอนเลยเนาะครับผม
ครับผมสุดท้ายละเดี๋ยวให้ทุกๆคนเนี่ยได้ฝากละครเรื่องนี้หน่อยเคหาสน์นางคอยนะครับเพราะว่าคืนนี้ on air ด้วย 20:30 นเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะฝากได้เลยครับบูมครับ
ครับผมเริ่มที่ผมแล้วกันครับก็
เปิดเลย ดูคนสุดท้ายคิดหนักนะเพราะว่าคนอื่นพูดหมดนะ
เพื่อนแย่งหมดแล้ว
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนๆละครครับผมที่ติดตาม2 EP แรกนะครับผมให้การตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็บูมก็อยากจะฝากนั่นแหละอย่างที่บูมบอกตั้งแต่แรกว่าทุกคนตั้งใจกันมากจริงๆโดยเฉพาะมีแบบ บูมก็ไม่เคยเล่นละครที่แบบนักแสดงผู้ใหญ่แบบหลายๆท่านเยอะขนาดนี้แล้วก็คือพี่ๆเขา ผมใช้คำว่ายอมมาเล่นกับพวกเราแล้วกันเนาะมันก็เป็นเกียรติกับพวกเราแล้วเราก็เต็มที่อยู่แล้วแล้วพี่ๆเขาเล่นเนี่ยเขาก็เต็มที่กันทุกคนจริงๆก็อยากให้ติดตามอยากให้มาดูกันคือนอกจาก ความสนุกความเพื่อความบันเทิงแล้วเนี่ยข้อคิดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็ฝากติดตามชมกันต่อไปเรื่อยๆจนถึงตอนจบเลยแล้วกันครับผม
ครับผมพิ้งค์พลอยครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะทุกคนแบบเต็มที่มากๆเลยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูตอนแรกนะคะก็สามารถกลับไปดูกันก่อนได้เนาะเพื่อที่จะได้แบบทบทวนใช่ค่ะในบักกะบูในทบทวนเหมือนเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะได้มาดูสดกันพร้อมกันยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
ใช่ครับผมใน บักกะบูครับ ครับ
ครับผมเดี๋ยวให้แบมแบมก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าให้แบมแบมคนสุดท้ายนี่น่าจะหนัก
ใช่ ผมกำลังจะโยนให้น้องเลยเพราะรู้ว่าให้ผมปิดให้ดีกว่า
เออ เดี๋ยว อ่ะแบมแบมครับฝากละครหน่อย
ก็ฝากละครเคหาสน์นางคอยด้วยนะคะ ทุกตอนเนี่ยมีความเข้มข้นของแต่ละตอนแบบมีเรื่องพีคๆของแต่ละตอนแล้วก็อย่าเพิ่งหมั่นไส้พินาลีนะคะเพราะว่าบอกแล้วว่าพยายามช่วยกุ้งอยู่จริงๆค่ะ
แอบดีแอบเป็นคนดีลึกๆอยู่
เป็นคนดีไม่แอบเป็นคนดี
โอ้เป็นคนดีเลยนะ <laughs> แต่ดูหน้าบูมส่ายหัวอยู่เลยอ่ะขอคมๆครับโอ๊ตครับมาปิดท้ายหน่อย
ครับผมว่าละครเรื่องเคหาสน์นางคอยนะครับพี่ๆทุกคนก็บอกไปแล้วว่านอกจากนักแสดงเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมาก สิ่งที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยผมว่ามันคือความสนุกแหละ เพราะว่าเวลาคุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆอ่ะพอละครมันสนุกคุณผู้ชมได้ข้อคิดจากมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราฝากด้วยครับเคหาสน์นางคอยทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นเพราะพระนางทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้น่ารักมาก เพราะฉะนั้นคุณพลาดไม่ได้กับเคหาสน์นางคอยครับ
นะอ่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนักแสดงของเรามากๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์อังคาร 20:30 นทางช่อง 7 HD นะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้โบกมือบ๊ายบายลาทุกๆคนทางกล้องหน่อยดีกว่า โอเคยังไงก็ฝากติดตามละครเรื่องเคหาสน์นางคอยกันด้วยนะครับ
Goodtime Interview. Goodtime Radio 88.5.